นี่ซ่อมคลาสดีโมขับเสียงกลางนะครับ อาการมาก็คือ ไฟ on ปกติครับ แต่ว่าเสียงไม่ออก เรามาวัดไฟที่ขั้วลำโพง วัดไฟที่ขั้วลำโพงบวกลบตรงนี้นะครับ จะมีไฟออกเท่าแหล่งจ่ายประมาณ 60-70 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่า ทางภาคขยายนี่มีปัญหานะครับ ตามที่เราเคยเรียนมาก็คือถ้า ไฟรั่วออกลำโพงเท่าแหล่งจ่ายนี่นะครับคลาสดีบางตัวที่เราเรียนมา ตำราเขาก็จะบอกว่าเป็นที่ภาคขยายตรงนี้นะครับ เป็นที่ภาคขยายเป็นที่เฟส นะครับ ส่วนมาก นะครับ ถ้ารั่วเท่าแหล่งจ่าย แต่ถ้ารั่วน้อยๆน่ะรั่วประมาณครึ่งหนึ่งหรือ 10-20 โวลต์น่ะก็จะเป็นภาคนี้นะครับ ตามตำรานะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเรียนอย่างที่เราเข้าใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันโมมาแล้วก็คือโมขับเสียงกลางไปแล้วครับ เป็นคลาสดีจีน เวิร์ดเทคนะครับ ตัวนี้อาการมาก็คือ เรามาวัดนะครับ เรามาเช็คพวกทรานซิพวกเฟสนี่นะครับ พวกเฟส 640 สองฝั่งนี้ไม่เสียสักตัวนะครับ ไม่เสียนะครับ ไม่เสียสักตัววัดเฟส แล้วก็มาวัดไฟเลี้ยงพวก regulate ก็ ไม่เสียครับ เราก็เลยมาเช็คตัวนี้นะครับ 074 เป็น pre นะครับเป็น pre op amp มันเนี่ยนะครับ ประมาณ 3 ตัวนะครับคลาสดีจีนจะมีอยู่ประมาณ 3 ตัวเบอร์ 074 นะครับ เราก็จะมาวัด ขาตรงที่ output นะครับ output มันนะครับก็คือขา 1 แล้วก็ขา 7 ขา 8 แล้วก็ขา10 14มั้งครับเดี๋ยวนับก่อนครับ ลืม 1 2 3 4 5 6 7 8ขา8นะครับ 1 1 8นะครับ 9 16 นะครับ ขา output นะครับ เรามาวัดเทียบกับทุกตัวนะครับ วัดทุกตัวจะต้องเป็น0โวลต์นะครับ แต่ตัวสุดท้ายนี่นะครับ ตัวสุดท้าย คือที่จะออกมาผ่าน C ตัวนี้เพื่อจะเข้าขาหนึ่งของบอร์ดไดเนี่ยครับ มันออกมาประมาณ 10 โวลต์นะครับ ก็แสดงว่ามีไฟรั่วออกจาก IC ตัวนี้นะครับ มีไฟรั่วออกจาก IC ตัวนี้ผ่าน C ตัวนี้นะครับ ผ่าน C 10 ไมโคร 25 โวลต์ ผ่านมาเข้าขา1นะครับ ผ่านเข้าขา1ของบอร์ดได ก็ทำให้บอร์ดไดหยุดการทำงาน ถ้ามีไฟรั่วเข้ามาบอร์ดไดจะหยุดทำงานของมันโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับบอร์ดไดของคลาสดี ไซบนเทคอย่างนี้นะครับ ที่เราเคยซ่อมประจำ ก็ทำให้ไฟรั่วออกลำโพงเท่าแหล่งจ่าย อันนี้เราก็มาทำการเปลี่ยนนะครับทำการเปลี่ยน 074 นะครับ 074 ก็คือตัวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ074เราซื้อมาเป็นแพ็คๆเลยครับ เราเป็น100ตัวแล้ว ก็ทำการเปลี่ยนไป